เอ้า สวัสดีค่ะ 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 มาเฮ็ดอุยลุยอยู่แท้ โอ้ย มีแต่หัวแท้ เอากะทิน้อย ทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ทักทายยามแลงเนาะมื้อนี้ มื้ออื่นสิเมือป๋าแล้ว เว้าเรื่องหมอลำแหน่จักหน่อย เป็นจั่งใดแหน่ ฤดูกาลที่ 2 ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดตัวแล้วเป็นจั่งใด
โอ้ เปิดตัวกะอลังการงานสร้างคือกันอยู่
ประทับใจทุกโชว์อยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถือว่าแจ้งเกิดทุกคน
มีโอกาสที่ว่าศิลปินนิวเจนปีนี้ก็คักเด้ เก่งหมดแล้ว นิวเจนเก่งหมดแล้ว ทุกคน บ่ว่าจะเป็นเน่เน่ พวกฟ้าใส หรือพวกฮักแพงเนาะผู้ชายก็น้องเอกชวรินทร์
ฮักแพง เออ น้องเอกเนาะ
สกาย สกาย
น้องเอก ครูเก่ง ครูเก่ง
ครูเก่งนะครับ เป็นเกี่ยวกับแดนเซอร์ สอนเต้น
เป็นแดนเซอร์ แต่ว่าเพิ่นก็มีเพลงคู่คือเก่ากับนุกเกอร์ของเพิ่น เป็นไดล่ะมานะน้อย
มานะน้อยปังปัง
โอ้ ปัง อิหยังก็เพลง อิหยังก็เพลงอันเพิ่นน่ะนะ
เพลงไอ้ อย่างนี้มันต้องถอน
เอ้ย อย่างนี้มันต้องถอนเนาะ เออ ต้องไปหากินเหล้าเมาเนี่ย เอาใส่อัน เบิ่ง เบิ่งอันแม่ๆ พ่อๆ หน้าเวทีเอาเนาะ ท่าก็ได้
ครับ รอให้แม่ๆ เต้นนั่นละ
โอ้ย แม่ๆ เพิ่นก็พอแฮงเนาะมื้อน่ะ มาลัยจนคอสิหักเนาะ
มาลัยก็ปังขนาด
โพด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  มานะน้อย
น่าจะได้หลายกว่าทุกครั้งแล้วมั้งปีนี้
หลายหลาย
เออ ปกตินะ ประมาณ 3-4 แสนแล้วปีนี้เห็นว่า 500,000 ขึ้น
เออ ปีนี้ 500,000 ครึ่งล้านเพิ่นใส่คำว่านะ ต่อไปก็สิเป็นหลักล้านคือว่าเด้ หลักล้านคือว่า พ่อๆ แม่ๆ เห็นทางอันนำทีมโดยทางแม่ตุ๊ก แม่วัน แม่วันโคราชก็มา เออ บอกเพิ่นไปแม่วันน่ะ เพิ่นก็ทักทายมา เพิ่นก็ส่งภาพส่งหยังมาให้เบิ่ง แม่แสงก็ไป แม่ออน แม่ออนก็ส่งรูป โอ้ยนะคะ ไปหาเจออันหยังก็แม่จ๋า แม่จ๋า <laughs> แม่วันก็ไปเจอแม่จ๋านะคะ ด้านหน้าเวทีนำกัน ม่วนๆ นำกัน
เนาะ
เห็นมานะกับฮักแพงนี่ถือว่าเป็นลำเพลินคู่เนาะ ที่เพิ่นมาฟ้อนเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ปังกว่าเก่าเด้ ตอนนั้นคือ
ฝึกได้มันเก่งปานใด
ตอนนั้นคือฮักแพงยังมาใหม่ๆ เฮายังเว้ากันอยู่เลยว่าอัน อาศัยหยังก็พี่มานะในการดันฮักแพง ซึ่งก็แม่นนะ ตอนนั้นถือว่าแม่นนะ ถือว่าเป็นแม่น
มาปังมาก่อน เพิ่นก็มี
ตะกี้ก็เว้าแฮงบ่ได้เด้ ครูก็ได้ย้านเอฟซีมันเคือง ก็ว่า แต่ว่าเฮาก็ต้องยอมรับนะ เพราะว่าน้องฮักแพงมาใหม่ มานะเพิ่นก็อยู่ในวงมีเอกลักษณ์โดดเด่นคือการร้องเนาะ การร้องเพลง แล้วบาดนี้เพิ่นได้มาฟ้อนคู่ในลำเพลินเจริญใจตอนสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะก็ถือว่า อุ้ย เป็นตาฮักเป็นตาแพง ใส่ชุดสีม่วงๆ ใส่เอวแดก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 นะ บาดห่านี่คราวนี้เพิ่นใส่สีเขียวใส่กันมื้อนะ
คราวนี้คือเก่งแล้ว
เก่งแล้ว เก่งแล้ว
การฟ้อนการรำ
มีการหยอกเด้ เดินหน้าใส่กัน ถอยหน้าถอยหลัง โอ้ คักๆ
ฝึกเด้ เขาเห็นที่เขาไปเห็นอยู่บ้านอัน ยังก็
นาแกน้อย อยู่นาแก อยู่นาแกที่เฮาไปหา
กำลังฝึกลำเพลินว่าซั่นเนาะ
ที่เฮาไปหามานะตอนนั้น เออ เอามาลัยไปมอบพวงบักใหญ่ตอนนั้น เดี๋ยวนี้เฮาบ่ห่วงเพิ่นดอก เพิ่นพ่อแม่ เอฟซีเพิ่นหลาย
เพิ่นก็นะคะ คือเพิ่นเก่งแล้วล่ะ เพิ่นมีความสามารถ แล้วก็ ค่ะ พัฒนาขึ้นมาหลายทั้งสองคนนั่น ฮักแพงหรือมานะนี่พัฒนามาหลาย
เก่งมาก เก่งมากนะคะ
การร้อง ดีใจ และการรำเนาะเก่งหลาย
ค่ะ แล้วก็อันร้องการรำ ร้อง รำ แล้วก็ลำมา
ลำ ฟ้อน ลำเพลินมันมีเอกลักษณ์ฟ้อน ฟ้อนยกแข้งยกขา
โอ้ย
เก่ง หมุนไป
เก่ง โอ้ย ระวังล้มได้เด้อ
ลำเพลินมันสิมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ การฟ้อน
โอ้ย น่ารัก น่ารัก
ลำเพลินนะครับ
เราต้องยอมรับ
โอ้ ในความ กระแสลำเพลินมาแรงเนี่ย ไอ้หลายๆคณะ หลายๆวง ก็เอาไปลำเพลินไปเล่นปีนี้
แม่น
เนาะ เพราะว่ามันสนุกสนาน
แต่ว่าก็ม่วน ถือว่ามันม่วน โชว์ ดนตรี จังหวะมันน่าสนใจ
โชว์เลย นะคะ โชว์เลย โชว์ลำเพลินเลยล่ะ เอา แม่น เอาลำของสาวน้อยไปร้องเลยนะ เออ ลำเพลิน
ม่วนม่วนม่วน
เต้ยเสด็จนะ เอาไปร้อง
ม่วนนำ ม่วนนำเขาเจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดวิก
เปิดวิกครั้งแรก
แต่ว่ามื้อนี้ฟรี
งานเจ้าภาพ งานเจ้าภาพ
แม่นบ่ งานฟรี มื้อนี้งานฟรี เออ
บ่แม่นเปิดวง เปิดวง เปิดวง วันนี้งานเจ้าภาพครั้งแรก วันแรก ครั้งแรก
ก็ถือว่าเป็นงานแรกให้ดังๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นการเบิ่งซ้ำเด้ ถือว่าเป็นการเบิ่งซ้ำ เพราะว่ามื้อเปิดวงน่ะก็เบิ่งแบบเฮาก็เบิ่งคู่
บอกเขาเจ้าว่าเขาเจ้าซ้อมมาใหม่อีกเลย
เออ ก็ถ้าเบิ่งนะ ถือว่าเป็นการเบิ่งซ้ำ
แล้วก็บอกว่าวันนี้ถ่ายทอดสดไลฟ์สดฟรีให้ชมทั่วประเทศเด้
ต้องยกนิ้วให้ เพราะว่าบางทีต้องคืนกำไรให้ลูกค้าเด้
แม่นแม่นแม่น
คันเฮาเห็นแม่นบ่ บ่เห็นแล้วถืกอกถืกใจ เจ้าภาพมีงานนั้นงานนี้ก็สิได้นึกถึง
บ่อยากให้มันผ่านแค่ไอ้จอโทรศัพท์ บางครั้งสัญญาณมันก็บ่ดีคือทีมไลฟ์สดของเขาเจ้าเนาะ
แม่น
ทีมไลฟ์สดผัดเบิ่งในกลุ่มปิดบัดนี้เห็นบอกว่าไลฟ์สดให้ดูฟรีทั่วโลก
ทั่วโลกเด้ อย่าว่าทั่วประเทศเด้ ทั่วโลก เพราะว่าอยู่
ทั่วโลก
อยู่อันเจแปนก็เบิ่งได้
โอ้ย
อยู่เยอรมัน <laughs>
อุ้ย ถ้าเบิ่งเด้ ถ้าเบิ่งมื้อแลงว่าผู้ใดบ่ได้เข้ากลุ่มปิดก็
ทางแม่ภาวิตีเพิ่นอยู่ทางไอ้ฝรั่งเศส เพิ่นเป็นกลางเว็นเด้ เพิ่นเป็นกลางเว็น เพิ่นเป็นกลางเว้น
ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ ไลฟ์สดของสาวน้อยลำเพลิน
นะคะ โชว์เนาะ เดี๋ยวจังได๋ครูก็สัญญาอยู่ว่าต้องเจอแม่ภาวิตีให้ได้ เพราะว่า
ไปฝรั่งเศสเจอกันได้แม่เด้อ
เออ ไปแน่นอน หลายๆ คนอยู่ฝรั่งเศส เดี๋ยวเจอกันนะคะ ประมาณกลางๆ มกรานะคะ โปรแกรมเป็นแบบนั้น ป้า อยากพ้ออยู่เด้ ครูก็ได้ ขนาดแม่อันนา
อ๋อ ก็ยัง
แม่อันนาก็ยังมาหา แม่ดำ แม่ดำ แม่ดำ
เออ แม่
แม่ดำ แม่ดำ แล้วก็แม่ทองก็พ้อกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเฮาสามารถที่จะเจอคนนั้นคนนี้ได้หลายๆ คน หลายๆ ท่านเนาะ
แม่น
สามารถมาหากันได้ โอ้ย ดีใจ อันนี้คือสื่อที่การที่เฮาเห็นกันในโลกออนไลน์ เจอกันเป็น FC เป็น FC ของศิลปินของวงเนาะ ว่าง่ายๆ เฮาก็ได้เกิดมิตรภาพมาก็ดีใจ เหมือนแม่อันนาเนี่ย อุ้ย
แม่ทองก็มา
ตั้งใจมา จากฮ่องกง เออ ตั้งใจมา ทุกคนคือตั้งใจมาหาคุณครูจังซี่นะคะ ก็ดีใจ ถึงแม้จะเป็นการเจอกันเล็กๆ น้อยๆ เฮาก็ โอ้ นะคะ ยังคาดหวังว่าอีกสิ นี่กับแม่ออน แม่ออนนี่ก็นัดกันไว้อยู่ ถ้าเกิดน้องมานะบวชจังซี่นะ สิได้เจอกัน นัดกัน นัดกัน ได้เจอ
อายุทั้งนี้
ศรีเกษ ศรีเกษ
เออ เออ
อยู่ทางศรีสะเกษนะคะ แล้วก็ไอ้ แม่แสงนี่เคยเจอแล้วตอนไปอันขึ้นบ้านใหม่มานะนะคะ กับแม่วันนี่ก็เจอกันแล้ว กับทางแม่ตุ๊กแม่หยังเขาก็เจอกันแล้ว ก็อีกหลายๆ คน แม่ตรีแม่หยังนี่นะคะ ก็มิตรภาพก็เกิดขึ้นตรงนั้นแหละนะคะ เขาก็ติดตามเพิ่นอยู่เรื่อยๆ มื้อนี้ก็รอเบิ่งรอลุ้นว่าเพิ่นสิปรับโชว์เป็นแบบใด แล้วก็ศิลปินแต่ละคนก็สิเกิดความมั่นใจได้ว่าฟีดแบ็กเจ้าของออกมาเป็นแบบใดนะคะ
เห็นว่าโชว์ก็
เออ
อยากให้เอฟซีทางบ้านเบิ่งพร้อม แสดงเต็มที่ได้บาดนี้
เออ ต้องเต็มที่ได้
เอาไป
แวนแวนแงนแงนของน้องอันหยังก็น้อง
เอ้ย น้องเอก
น้องเอก เออ ก็เป็นโชว์ที่ดี โชว์ที่ดีนะ
ตรงตัว ตรงคาแรคเตอร์
เออ เออ ตรงคาแรคเตอร์เพิ่นนะ
ตรง
ม่วนนำกัน
ครับ
คืออย่างเฮาเห็นคู่เนี่ย คือเฮาลุ้นอยู่ตลอดนะ ว่าฮักแพงมานะนี่ มีโอกาสสิมาเจอกันบ่ ซึ่งมันก็เป็นจริงว่าเพิ่นเอามาอยู่วงสองนำกัน
แม่นๆ
แล้วก็ถือว่าประทับใจเนาะ ถือว่าประทับใจ ขี้เหงื่อเข้าตาบ่หรือหยัง เห็นพ่อแสงเพิ่นลงนะ อ้ายเพิ่นก็มาเบิ่งหูเบิ่งตาให้กันอยู่ได้ โอ้ยนะคะ ดีดีดี ยินดีกับป้ายรถ
ทะเบียนมา
ป้ายขาวใหม่ ป้ายขาวใหม่ ก็ให้พ่อๆ แม่ๆ ปังๆ
เรื่อยๆ เด้อ มื้ออื่นเด้อ ของเราฮักแพงนี่ก็
เลขหยังล่ะ จื่อบ่ได้แล้ว
5584
เออ
แล้วก็ของ
อุ๋งอิ๋ง
9695 6995
อย่าเว้าผิดได้ อย่าเว้าผิดได้ แต่ว่าพ่อๆ แม่เพิ่นน่ะ คือหน้าที่
6895
เออ เพิ่นน่าสิไปซื้อหรือไปเสี่ยงดวงล่ะ
เออ
ให้โชคดี ให้โชคดีเนาะ
6895 เอา 6895 จำได้แล้ว
แล้วก็คาดว่าในอนาคตต่อไปมานะ คันใหญ่คันต่อไป
รอชมป้ายแดงของมานะเด้อ มานะเด้อ มานะเด้อ
เออ เออ รอเบิ่งรอลุ้นเด้อ ยังฮักแพงคือเก่านะคะ ยินดีทุกๆ โปรเจกต์ ทุกๆ โอกาสนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องอวยพร อวยพรเนาะ เพราะว่ามุกวรพงษ์นี่ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ถือว่าหมานทุกงวด หมานทุกงวด
ที่ติดตามช่องของคุณแม่เหมียวกับทุกคนก็ให้มันหมาน ให้มันไปเรื่อยๆ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ขอให้ถูกหวยถูกเบอร์ลอตเตอรี่เด้อ ทุกๆ คนทุกท่านเด้อ
ในเลขของที่
เฮงๆ ปังๆ เด้อ
ที่เฮาเว้าถึงเนาะ หรือว่า
แม่นๆ
ต่างๆ ของศิลปินเพิ่น ให้เพิ่นคืนหยังเกาะ
คืนกำไร
คืนกำไรให้กับพ่อแม่เอฟซี เออ โอเค โอเค โชคดี โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ